สวัสดีครับอยู่กับข่าวบ้านการเมืองนะครับ ประกันสังคมนะครับสำหรับท่านที่ถามผมเข้ามาเหมือนเดิมอีกเช่นเคย ผมเคยอธิบายไปหลายรอบอาจจะยังไม่เข้าใจวันนี้ ผมจะมาตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ถ้าคุณอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือเท่ากับ สิบห้า ปีนะครับ นั่นหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ แต่ถ้าท่านใดที่ส่งยังไม่ถึง สิบห้า ปี และไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ อันเนี้ยคุณก็จะได้รับเป็นเงินก้อนนะครับ ก็คือเงินบำเหน็จ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่จะมีสูตรใหม่เกิดขึ้นในวันข้างหน้า ตอนนี้การทำประชาพิจารณ์ก็เหมือนจะกำลังเริ่มนะครับ แต่ยังเงียบๆอยู่นะครับ ส่วนข่าวกรองก็บอกว่าเดือนสิงหาคมนี่แหละครับ แต่ยังไม่เห็นช่องทางไหน ตอนแรกบอกว่าจะลงในแอป เอส เอส โอ นะครับ ให้พี่น้องประชาชนที่มีมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะเข้าไปทำประชาพิจารณ์ด้วย คือจะผ่านแอป เอส เอส โอ นะคือป้องกันนะครับ ป้องกันคนที่ไม่หวังดีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประกันสังคม มาลงความคิดเห็นด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ ผมลองเข้าไปดูก็ยังไม่เจอนะครับ แต่มีผลคาดว่าจะมีผลเร่งรัดให้เร็วๆนี้ก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ ก็จะมีการปรับสูตรบำนาญชราภาพโดยใช้สูตร การคำนวณตัวใหม่อย่างเป็นธรรม ก็พี่น้องพยายามแชร์คลิปวิดีโอออกไปหน่อยนะครับ เพื่อเรียกร้องถึงบอร์ดประกันสังคมและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ให้มีการดำเนินการเร่งรัดการดำเนินงานและดำเนินการอย่างเร่งรีบนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเดือนสิงหาคมแล้วนะครับทีนี้คำถามที่ผมเกริ่นเมื่อสักครู่ของพี่น้องประชาชนที่ถามเข้ามานะครับ ถ้าคุณอายุครบ ห้าสิบห้า ปี คุณจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ คุณจะต้องลาออกจากความเป็นผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ของประกันสังคมนะครับ ในส่วนมาตรา สี่สิบ นั้นไม่เกี่ยวนะครับ มาตรา สี่สิบ เป็นคนที่ไม่ได้ทำการทำงาน แต่อาจจะเป็นฟรีแลนซ์ จัดฟรีแลนซ์ หรือว่าอาจจะทำเกี่ยวกับการค้าการขายนะครับ หรือขับไลน์แมน ขับแกร็บ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของมาตรา สี่สิบ ซึ่งไม่เกี่ยว นะครับ มาตรา สี่สิบ จะไปรับเงินบำเหน็จนะครับ อยู่ที่ตอนอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ นะ ถ้ายังไม่ถึง หกสิบ ปีก็จะไม่สามารถรับบำเหน็จได้นะ อันนี้ขอออกมามาตรา สี่สิบ นิดนึง นะครับ สามารถส่งได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ขึ้นไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีแล้วรับเป็นบำเหน็จ ไม่สามารถรับเป็นเงินบำนาญได้ นั่นคือมาตรา สี่สิบ นะครับ เรากลับมาที่มาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า สำหรับใครที่อายุครบ ห้าสิบห้า ปี ท่านจะต้องลาออกจากประกันสังคม จึงจะสามารถรับเงินบำนาญชราภาพได้หลังจากส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน กรณีมีคำถามว่า เอ๊ะ อาจารย์ แล้วถ้าในส่วนของ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ได้ไหม ไม่ได้นะครับ จะกี่ปีก็ช่าง ถ้ายังไม่ถึง ห้าสิบห้า ปี คุณไม่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพ นะครับ และคุณไม่มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จ บำเหน็จก็คือส่งไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือไม่ครบ สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นคุณ จะต้องเข้าองค์ประกอบเงื่อนไขก็คือครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน และอายุครบ ห้าสิบห้า ปี และลาออกจากเป็นผู้ประกันตน ทั้งหมด สาม เงื่อนไข คุณจึงจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ทีนี้ไม่ต้องรอครับ ใครที่เกษียณแล้ว ผมแนะนำ ให้ ไปยื่นรับของเงิน บำนาญชราภาพได้เลย นะครับ เพราะอะไร เพราะคุณจะมารอแต่การปรับสูตรใหม่ สูตรใหม่ สูตรใหม่ มันไม่ใช่ครับ แน่นอนครับ คุณมา คุณมีมาตรา สามสิบสาม แล้วคุณลาออก แล้วคุณมาต่อมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งฐานเงินเดือนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท แน่นอนครับ มันน้อยครับ บวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้ว นับจำนวนปีที่เกิน สิบห้า ปีไปปีละ หนึ่งจุดห้า ว่าคุณส่งมากี่ปี สมมุติคุณส่งมา ยี่สิบ ปี นะครับ คุณก็เอา หนึ่งจุดห้า ไปคูณ หนึ่ง อ่า ห้า ปี นะครับ เอา หนึ่งจุดห้า ไปคูณ ห้า ปี แล้วก็ สิบห้า ปีคูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้น ผมทำไว้ให้แล้วตารางในการคำนวณสูตรแต่ละอย่าง ลองไปไล่ดูในคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับ หา คำว่า คำนวณสูตรบำนาญ บำเหน็จบำนาญประกันสังคม ให้คุณไปยื่นเลยครับ อย่างน้อยคุณได้สักพันสองพันสาม ถ้าเกิดเขาไม่ได้ปรับสูตรใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าล่ะครับ เขายืดระยะเวลาออกไปอีก คุณก็ยังมีเงินใช้เดือนละพันกว่าบาท พันสองพันสามถึงพันหกอยู่ นะครับ ถ้าคุณไม่ต่อประกันสังคมแล้วผมแนะนำ ให้ไปยื่นขอรับเงินบำนาญชราภาพได้เลยครับไม่ต้องรอ เพราะถ้าเรารอ เปรียบเสมือนเราโยนเงินของสิทธิ์ของเราที่จะได้รับทิ้งไปโดยปริยายครับ หมายความว่าอย่างไรขยายความเพิ่ม การที่คุณรับเงินไปเรื่อยๆ พันสองร้อย ถึง พันหกร้อย เนี่ย ในวันที่ปรับสูตรใหม่เงินบำนาญชราภาพ จะปรับฐานเงินเดือนขึ้นใหม่โดยอัตโนมัติ สมมุติคุณได้อยู่ พันห้าร้อย อ่ะ พันห้าร้อย ตัวเลขกลมๆ ในการที่มีการปรับสูตรใหม่บำนาญชราภาพในประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย สมมุตินะครับ สมมุตินะ จาก พันห้าร้อย พอประกาศใช้บังคับใช้ปุ๊บเนี่ย คุณก็จะอาจจะตีขึ้นถึง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นับเดินหน้าไปไม่มีจ่ายชดเชยย้อนหลังให้ ไม่มีจ่ายย้อนหลังให้นะครับสำหรับท่านที่ถามมาว่า เอ๊ะจานนี้มันมีการจ่ายย้อนหลังไหม ไม่มีครับ มีแต่จ่ายไปข้างหน้าครับ แต่ ถ้าท่านจะรอไปยื่นตอนปรับสูตรใหม่เลย ท่านก็จะได้เริ่มจากสูตรใหม่ไป โดยท่านจะเสียโอกาสที่จะได้รับเงินอีกหลายเดือน เดือนละพันกว่าบาทนี่แหละครับ สามเดือนก็ปาเข้าไป สี่พัน ห้าพัน นะ ถ้าเกิดมันยืดเยื้อออกไปล่ะครับ ก็มีโอกาสที่จะเสียเงินไปเป็นหมื่นเหมือนกัน นะ มันเป็นเงินของเรา เราต้องรักษาสิทธิ์ คุณไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วใครจะรักษาสิทธิ์ให้คุณ ผมก็ได้ ทำหน้าที่แค่เป็นสื่อ เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องประชาชนครับ และผมอยากจะฝากไปถึงบอร์ดประกันสังคมและคณะกรรมการที่พิจารณาร่วมนะครับ การที่คุณทำปฏิทินเนี่ย ขอได้ไหม สี่สิบล้าน แปดสิบล้านเนี่ยต่อปีเนี่ยขอได้ไหม คุณลองไม่ทำสักปีได้ไหม ประกันสังคม คุณลองไม่ทำสักปีได้ไหมปฏิทินเนี่ย ปฏิทินเนี่ย ทุกวันเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ใช้กันนะครับ ทุกคนอยู่ที่หน้าจอมือถือ หน้าจอสมาร์ทโฟนกันหมดแล้ว ผมให้เอาเงิน ในปฏิทินเนี่ย ที่ไปลงทุนกับปฏิทินเนี่ยไปทำอย่างอื่นจะดีกว่าครับ นะก็ฝากด้วยนะครับ เอาแค่ปฏิทินเนี่ยก็ น่าจะมีการปรับปรุงและแก้ไขได้แล้วนะครับ ไปเป็นอย่างอื่น เอ๊ะ เอาไปสนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีพวก เอ ไอ ที่เอามาพัฒนาองค์กรดีไหม รู้ครับว่ามีงบประมาณในการบูรณะในเรื่องของเทคโนโลยีเป็นพันล้านต่อปี แต่ ก็อยากจะให้ พิจารณาเรื่องปฏิทินครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ของผมช่องของผมด้วยนะครับ หากมีข่าวสารมาตรการอะไรออกมาใหม่ๆ ผมจะรีบนำมาอัปเดตให้ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ สวัสดีครับ